เฮาเห็นปลากินอาหารดีเฮาไปให้มันหลายเกินไป
ครับ
พอปลากินหลายเกินไปก็ท้องอืดแหน่อิหยังแหน่ครับเฮ็ดให้ปลาตายได้
โอ้ ให้ไร
อาหารเฮากำหนดกฎเกณฑ์บ่ตายตัวบ่ได้ครับ
ครับ
ตายตัวบ่ได้
ตายตัวบ่ได้เราต้องคอยสังเกตเอานำ
ใช้การสังเกตสังกาของคนเลี้ยงเป็นหลักเลยครับ
ครับ โอ้
แม่น บาดนี้เพราะฉะนั้นการให้อาหารเปลี่ยนคนรู้บ่ได้เด้บัด
ครับ
แม่นบ่
โอ้ต้องให้เป็นผู้ใดเคยเกลือ
มันก็เลยเป็นสาเหตุเป็นหยังผมคือต้องใส่ที่เมียมาให้
ครับ
<laughs> เป็นสาเหตุเป็นหยังต้องใส่แต่เมียมาให้นะครับ
<laughs> เออ เออ
<laughs> แล้วคนว่าผมบ่ซอยเมียบ่แม่น
เคล็ดลับบ่
ให้เมียสังเกตปลาซื่อๆ
<laughs> โอ้ <laughs> อ้ายเรามีเคล็ดลับดีนะครับพี่น้องนี่เด้อ
<laughs> ครับผม
เราสามารถที่จะเลี้ยงไป7 เดือน8 เดือนจั่งซี้ได้บ่อยากได้ใหญ่ไปเรื่อยจั่งซี้นะครับได้บ่
ได้คือกันครับได้คือกันได้คือกันราคาดีพร้อมครับ
อ๋อ โอ้
ราคาดีพร้อมแล้วก็ จริงๆผมอยากเฮ็ดแบบนั้นแต่ว่าด้วยความที่ว่าเฮาร้อนเงินเฮาเลยฟ้าวขาย <laughs> แต่ว่าคันเฮาใจ
ครับ โอ้ <laughs> คือออเดอร์เพิ่นเข้าเพิ่นก็จะบอกให้เรามาจับจั่งซี้บ่ครับ
แม่นครับเพิ่นออเดอร์เพิ่นเข้าเพิ่นก็สิถามเฮาว่าจับบ่ปลาไซส์นี้เจ้ามีปลาไซส์นี้สิจับบ่จั่งซี้นะครับ
ครับ ถ้าเราบ่อยากจับก็ได้
บ่จะจับก็ได้ครับเว้นไปอีกก็ได้ให้จังให้เขามาเอารอบใหญ่ก็ได้คือกันครับ
เอออยากให้ไซส์ใหญ่กว่านี้เราก็เลี้ยงต่ออีก
แม่นครับ
ครับโอ้
แต่ว่าถ้ามีออเดอร์มาเขาก็จับมันก็ลดต้นทุนของอาหารเฮาไปอีกจังซี้นะครับ
เราก็จับ อืม
ช่วงมื้อนึงหั่นประกันกันไว้70ครับ
70
กิโลละ70 บาทราคาขึ้นลงตามท้องตลาดตามไซส์คันไซส์ใหญ่ขึ้นก็เป็น80ครับ
อืม ครับ
ครับผมแต่ว่าไซส์ละ6
โอ้
เดือนนะครับที่ผมเลี้ยงมานี่สรุปปัญหาเบื้องต้นของผม
ครับ
ที่ผมเจออันบ่อื่นผมบ่ฮู้ ขาดทุนกำไรเบื้องต้น หนึ่งลูกปลา
ครับ
ลูกปลามาครบไหม
อืม
อันดับแรกลูกปลาอ่อนแอไหมแข็งแรงไหม
ครับ
อันดับที่สอง ไซส์ของลูกปลา
ครับ
คันลูกปลาไซส์น้อยหลายเฮาก็มาอนุบาลอัตราการรอด
ครับ
ก็ ต่ำลง นะครับคันเป็นลูกปลาไซส์ใหญ่อัตราการรอดก็สูงขึ้นนะครับผมแล้วก็การเตรียมบ่อ
อืม ครับ
หว่านปูนขาว
ครับ
10% ในมือแล้วหมายความว่าทุนผมขึ้นมา40แล้ว
ครับ อืมจับไปจักบ่อครับที่ 40%ครับ
หนึ่ง บ่อเดียวครับบ่อเดียว
บ่อเดียว
บ่อเดียวครับ
ยังเหลืออีกสาม
เหลืออีก3บ่อ
โอ้ยัง
เดี๋ยวมื้อนี้จับอีกบ่อหนึ่ง
ครับมื้อนี้จับอีกบ่อหนึ่งมื้อนี้ก็น่าสิ
ครับ คันมื้อนี้ได้ 60% ก็จบ
เออ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่นะครับเนาะครับมื้อนี้นะครับบ่าวเจียดจะพาพี่น้องนะครับมา เบิ่ง
โอดมาโอด
การเลี้ยงปลาช่อนนะครับมาเบิ่งคำนวณเบิ่งต้นทุนเบิ่งระยะเวลาการเลี้ยงแล้วก็วิธีการเลี้ยงแล้วก็ปัญหาทั้งเบิดนะครับพี่น้อง
ไปอีก
นี่คือฟาร์มของอ้ายเรานะครับพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็
สั่นเอาของนี่ไว้ก่อน
ไปทำความรู้จักกับอ้ายเพิ่นนะครับพี่น้อง
เอาของไว้ก่อน
ครับสวัสดีครับอ้าย
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับแนะนำตัวพี่น้องรู้จักนะครับ
ครับผม ชื่ออาทิตย์ครับผมชื่อเล่นยักษ์ครับผม
พี่อาทิตย์พี่ยักษ์เนาะครับเนาะครับพิกัดฟาร์มเฮาอยู่ไสครับอ้ายเนี่ย
ครับผม บ้านหนองสำราญครับตำบลบ้านแขม
บ้านหนองสำราญตำบลบ้านแขมเนาะครับเนาะ
ครับผมอำเภอพิบูลเนาะนี่แหละครับ
ครับผม มีเบอร์โทรมีเฟซไว้ถ้าพี่น้องเฮาอยากมาเยี่ยมมายามมาเบิ่งวิธีการเลี้ยง
ก็ 094 ครับ 516 9708 ครับผม
094 ครับเฟซบุ๊กมีบ่ครับ
เฟซบุ๊กก็ยักษ์พิบูลฟาร์มครับผม
ผมขออนุญาตเอาขึ้นทางหน้าช่องเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
เฟซบุ๊กนะครับพี่น้อง นี่คือเลี้ยงในเทื่อแรกบ่ครับอ้าย
เป็นเทื่อแรกครับผม
เป็นเทื่อแรก
เป็นเทื่อแรกแล้วก็
ที่ลองเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม แล้วก็เฮามาศึกษาเรื่องของการเลี้ยงต่างๆ ต้นทุนกำไร
ครับ
เป็นรอบศึกษาครับผม
เป็นรอบศึกษาเนาะครับเนาะ ครับผม ก็ทดลองคือกันนะครับพี่น้อง
ครับผม
ขั้นตอนในการเลี้ยงนี่เฮาเตรียมบ่อในลักษณะครับ ลักษณะใดครับอ้ายเนี่ย
ขุดบ่อให้ได้ระยะครับผม
ได้ระยะ
ระยะของน้ำ ระยะขอบบ่อให้มันได้ครับ อย่างเช่น ความลึกอย่าให้ต่ำกว่าเมตร 70 นะครับผม
เมตร 70
แต่ระยะที่ดีที่ปลาเจริญเติบโตที่ดีที่สุด แล้วก็สัดส่วนโตปลาสิได้
ครับ
ก็คือ 2 เมตรครับ 2 เมตรขึ้น
โอ้ 2 เมตรขึ้นมา
แต่ว่าถามว่า 150 170 เลี้ยงไหม เลี้ยงได้ แต่ตัวปลาจะไม่สวย
ครับ แต่ความกว้างความยาวของบ่อมันเกี่ยวกันบ่ครับอ้าย
กว้างยาวก็มีส่วนครับผมแต่ว่าระยะกว้างนี่อย่าให้ต่ำ
ครับ
6 เมตรครับผมความกว้างความยาวก็ตามระยะได้เลยครับ
6 เมตร โอ้ สมมติว่าผมมีหนองใหญ่ๆ เป็นหนองสาธารณะที่ไปขุด 2,500 จั่งซี้ มันสามารถที่จะเลี้ยงได้บ่
ได้คือกันครับผม
ได้คือกัน
ขอให้ความลึกถึง
ครับ
แล้วก็การบริหารจัดน้ำ บริหารจัดการน้ำ เฮาบริหารจัดการได้ก็
ให้มันได้
แม่นครับผม
ครับ
ถ่ายน้ำออก เอาน้ำเข้าได้
ครับ บัดนี้เฮาเลี้ยงประมาณจักเดือนครับอ้าย มันจั่งสิสามารถจับขายได้
เลี้ยงตามจริงก็ 4 เดือน 5 เดือนก็เริ่มจับขายได้ครับ
4 เดือนถึง 5 เดือน
ครับผม 4 เดือนถึง 5 เดือนก็จับขายได้แล้ว แต่ว่าคันเฮาอยากได้น้ำหนัก
ครับ
อยากได้น้ำหนักที่เพิ่มขึ้น เฮาก็
ครับ
ขยับการเลี้ยงเลื่อนขึ้นไปอีกครับผม
โอ้ บัดนี้ไซส์ปลามันเกี่ยวกับ มันไปพ่วงเกี่ยวกับราคาบ่ครับ
แม่นครับผม แม่นครับผม ไซส์ปลาน้อยเฮาจะได้ราคาอีก
ครับ
ราคาหนึ่ง ปลาช่อนนี่สิอยู่กับไซส์นำครับ บ่แม่นกับน้ำหนักอย่างเดียว
อยู่กับไซส์ปลา
อยู่กับไซส์ปลาด้วย
ครับ
ไซส์ 4 5 6 ก็จะเป็นอีกหนึ่งราคา 6 7 8 8 9 10 เป็นอีกหนึ่งราคาครับ
คืออ้ายเลี้ยงอยู่นี่เป็นเลี้ยงระบบฟาร์มเนาะ เอาลูกปลา
แม่นครับผม รับลูกปลาจากไอ้นายฟาร์มมาครับเขามาเป็นลูกฟาร์มเพิ่น
ครับ โอ้
นะครับ เพิ่นก็บริหารจัดการเรื่องอาหารให้ครับผม
อาหารนี่เพิ่นก็
ดูแลให้
อาหารนี่เป็นของเพิ่น
ปลาเพิ่นดูแล
เพิ่นดูแล
สต็อกให้ครับผม ดูแลสต็อกให้แต่ว่าเรื่องเงินเฮาก็จ่ายเองคือเก่า
เรื่องเงินก็เป็นของเฮาเบิด
แม่นๆ
ตั้งแต่ลูกปลาเพิ่นมา
ครับผม
ครับ โอ้ เข้าใจแล้วนะครับ
เอามาทางพี้นำดีกว่า ครับผม
ครับ เรื่องเงินเนี่ยเฮาก็จกไปก่อน แต่ว่าเพิ่นจะเป็นคอยซัพพอร์ตเรื่องความรู้
ครับผม คันบ่ทันอีหลีก็เครดิตกันได้คือกันครับ โอ้ กับเราก็เครดิตกันได้อยู่ครับผม ครับผม
บัดนี้ลูกปลามันมีไซส์จักบาทเนี่ยครับ ถ้าพี่น้องเฮาอยากเลี้ยง
ลูกปลามีไปตั้งแต่ 2 บาทครับ บาท 50 2 บาทถึง
2 บาท
3 บาท 4 บาทก็มีครับผม
ครับ บัดนี้ไซส์ใดครับ ที่เฮาสามารถที่จะดูแลง่ายเลี้ยงง่ายจั่งซี้นะ
จากที่ผมเลี้ยงสี่บ่อนะครับ ผม
ครับ
คำนวณมา บ่อแรกผมสิเอาไซส์ใหญ่มา บริหารจัดการง่าย บ่ต้องอนุบาลป้ลาต่อครับผม
โอ ครับ
คันเฮาเอาไซส์น้อยราคาก็จะถูกลง
โอ้
แต่ว่าเฮาก็ต้องมา
เสียค่า
อนุบาลลูกปลาต่อไปอีกครับผม
ครับเสียค่าบริหารจัดการอีก
อนุบาลลูกปลาต่อไปอีก แม่น เสียเวลาทำเนื้อ
เสียเวลาอีก <laughs> ครับ
แม่นครับ เสียเวลาเฮาบำรุงเอาเนื้อ
เสียเวลาเอาเนื้อเอาหยัง บัดนี้เราก็อัตราการรอดมันจะน้อยกว่ากันบ่
แม่นๆๆ
ตัวไซส์น้อยเนี่ย
ปลาน้อยมันก็อ่อนแอกว่าคือว่านะครับ
เลื่อนกันบ่หลาย เฮาก็เอาไซส์ใหญ่ไปเลย
ก็จะดีกว่าคันมีทุน
ครับ
ครับผม คันมีทุน คันมีทุนก็ คันเฮาสิเฮ็ดเป็นธุรกิจเลย ผมว่าเอาไซส์ใหญ่เลยดีกว่า มันก็คือมารอด 100% เลย
ครับ บัดนี้ฟาร์มที่อ้ายเป็นลูกฟาร์มเพิ่นอยู่นี่เนาะ เพิ่นมาเอาเบิดเลยแม่นบ่ครับ สมมุติว่าเฮามีปลาพร้อมขายพร้อม
รับซื้อเบิดครับ รับซื้อเบิด ขอให้มีปลารับซื้อเบิด
โอ้ ทุกไซส์บ่ได้เกี่ยง
ครับผม แม่นครับ
คือฮอดเวลาจับนี่เพิ่นจะมาเอาเลย
มงคลฟาร์ม
มงคลฟาร์มนะครับพี่น้อง
ครับ
นายฟาร์มเพิ่นอยู่ไสครับบัด
อยู่กาฬสินธุ์ครับ
อ๋อ อยู่ไกล อยู่ไกลเพิ่นก็ขึ้นมาเอาคือเก่า
โอ้ เพิ่นไปทั่วประเทศเลยครับ
โอ้ ทั่วประเทศ
แม่นๆๆ
แสดงว่าฟาร์มใหญ่เติบเนาะครับเนาะ
กะใหญ่ครับ น้องดูแลดีครับ น้องมอดดูแลดี
วันนี้สมมุติว่าพี่น้องเฮาอยากเลี้ยงจำนวนเท่าใดขึ้น เฮาจึงสามารถที่จะเอาลูกฟาร์มเอา
เป็นลูกฟาร์มบ่ครับ
ครับผม
จากที่คุยนำเพิ่นนี่ มันต้องหลักหมื่นเลยครับ
หลักหมื่นโต
หลักหมื่นโตครับหลักหมื่นโต
โอ้
แต่ว่าถามว่าเลี้ยงย่อย ไปซื้อลูกของเพิ่นมาเลี้ยงย่อยได้บ่ 2-3 พันก็เลี้ยงได้ครับ
เลี้ยงได้
แต่ว่าการมาจับของเขาเนี่ย เขาจะมาจับขึ้นเป็นรถ รถหนึ่ง ครับ เป็นตันสินะครับ เขาต้องคำนวณลูกปลาให้แลกเนื้อแล้วให้มันได้เป็นตันขึ้นไปจังซี้นะครับ
เวลาเพิ่นมาจับก็คือว่าให้มันคุ้ม
แม่น คุ้มค่าเพิ่นมา แม่นครับ ให้มันคุ้มเพิ่นมา
ครับผม
บ่แม่นว่าเฮาสิเลี้ยง 300 ตัวก็สิให้เพิ่นมารับมันก็บ่ไหว มันไกล
<laughs> มันก็ไกลเนาะ
แม่นๆๆ
ครับผม บัดนี้บ่อนี่ สมมุติว่าเฮามีบ่อขนาดส่ำนี้ เพิ่นจะคำนวณให้เฮาเลยแม่นบ่ครับ ว่าจะลงลูกปลาประมาณส่ำใด หรือเฮา
ถูกต้องครับ เพิ่นคำนวณให้ว่าลึก กว้าง
ครับ
ยาวเท่าใด เพราะว่าเพิ่นสิคำนวณออกมาเป็นตารางเมตรหนึ่งเฮาสิเลี้ยงปลาได้จักโตจังซี้นะครับ
ครับ โอ้
สมมุติหนึ่งตารางเมตรละ 10 โตจังซี้นะ เพิ่นก็จะคำนวณลงมาให้จังซี้นะครับ ว่ามันสิปล่อยได้จักโต
ครับ
เพราะว่าปลาใหญ่ไซส์ใหญ่ มันพอมันใหญ่ขึ้นมันจะเบียดกัน
ครับ
ครับผม เพราะว่าปลาพวกนี้มันเป็นปลานักล่า
ปลานักล่า
เขาต้องการพื้นที่ในการหากินนะครับ แม่น
บัดนี้ลักษณะขอบบ่อนี่เฮาต้องอ้อมเบิดแม่นบ่ครับ
ลักษณะขอบบ่อ
ครับ
ครับผม ต้องอ้อม เพราะว่าเขาเป็นปลาที่แบบว่าไปเป็นมาเป็น ปลาหมอ ปลาเข็ง ปลาดุก พวกนี้ครับ เขาจะไปได้มาได้ เพราะนั้นเฮาต้องอ้อมให้ดีครับผม อ้อมให้ดี แต่ลักษณะการอ้อมนี่ของผมยังบ่ทันถืกอยู่
โอ้
อ้อมต่ำไป
มันมีปัญหาตรงใดครับอ้ายที่เฮาเฮ็ดอยู่
พอน้ำมา พอหน้าน้ำ น้ำมา น้ำฝนมาปุ๊บ น้ำขึ้นขนาบชายบ่อปุ๊บนี่ ปลาเขาจะกระโดดออกครับ เขาได้น้ำใหม่ เขาจะตื่น เขาจะโดดไปเลย
สูงเมตร 20 บ่ครับเนี่ย
อันนี้เมตร 20 ครับ นี่บ่ถูกต้อง
มันก็ยังโดดออกอยู่บ่
ข้ามเลยครับ ข้ามจดเลยนี่
โอ้ สูงเติบเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็สามารถ
ให้ดีนี่คือผาแยงเมตร 80 หรือ 2 เมตร แล้วก็ฝังลงไปสัก 10-20 เซนครับผม
โอ้ ต้องเอารุ่นพุ้นเลย
ต้องให้เหลือเมตร 50
ครับ สิได้หลายต้องเหลือเมตร 50
ให้เหลือเมตร 50
นี่นะครับ เมตร 20 ก็พบปัญหาว่าปลาปืนออก
ออกครับ ออก
มันจะออกช่วงที่ฝนมา
แม่นครับ
ครับ
ช่วงฟ้าใหม่ฝนใหม่ปลาออก
ครับ
แล้วก็ระยะนี่ครับ ระยะที่เฮาวางผาแยง
ครับผม
กับลิงตะลิ่งเฮาเนี่ย
โอ้
อย่างน้อยๆ ต้องให้ห่างจากชายน้ำนี่มาจักเมตรครับผม
เมตรหนึ่ง
ครับผม อันนี้ของผมนี่พอน้ำมาปุ๊บ น้ำไปช่ำกับไอ้ชายผ้าพอดีปลาออกได้เลย
ครับ โอ้ ปกติเฮาต้อง เฮาหยับขึ้นมาอีกเนาะ ประมาณกกกล้วยจังซั่นเนาะ
แม่นครับ แต่ว่าของผมด้วยพื้นที่มันมีปัญหา ผมก็ต้องกลายเป็นเอาผ้าสูงขึ้น
ครับ โอ้
ครับ
บัดนี้เฮาเลี้ยงทีแรกมันมีปัญหาการตายบ้างบ่อ้าย
มีครับผม ปัญหาการตายก็คือ การให้อาหารปลาบ่ถูกต้อง
โอ้
บางทีเฮาเห็นปลากินอาหารดี เฮาไปให้มันหลายเกินไป
โอ้
พอปลากินหลายเกินไปก็ท้องอืดแน่ อิหยังแน่ครับ เฮ็ดให้ปลาตายได้
ให้หลาย ครับผม ผมก็ว่าได้ว่ามันสิใหญ่ไว แม่นบ่แม่นเด้
บ่แม่นนะครับ แต่ผมขึ้นซั่นล่ะครับ
<laughs>
คือว่ากินหลายสิใหญ่ไว
เออ
ยัดใส่ยัดใส่ บ่แม่นท้องแตกตายซ้ำ
ท้องแตกตายซ้ำ
แม่นครับ
แทนที่สิได้ปลาตัวใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเนาะครับ
แม่นครับ บ่แม่น บ่แม่น
มันต้องให้ตามสัดส่วนที่เขาล็อกมาบ่ครับอ้าย หรือ
ก็แม่น แม่นครับผมตามสัดส่วนที่เขาให้มาก็คือ
หรือเฮาเบิ่งเอานำ
ก็จากสังเกต เฮาสังเกตพร้อมนั่นล่ะ ว่ามื้อนี้เคยให้โลหนึ่ง
ครับ
แล้วกินเบิดบ่ กินเบิดแล้วมีการโหยบ่ มีมีการแบบว่านี่บ่
ครับ
หรือปลากินแล้วปุ๊บปลาละนิ่งไปในน้ำจังซี่
ครับ
คือปลาบ่โหย
ครับ
คันกินเบิดแล้วก็ยังมาลอยหน้าน้ำอยู่นี่ คือยังหิวอีกอยู่ ยังกินอยู่ เฮาก็ค่อยเพิ่ม ขยับเพิ่มเข้าไปทีละนิดทีละนิด
เฮาก็สังเกตปลานำ
แม่นครับ แล้วก็แต่ละมื้อกินบ่ซ้ำกัน
ครับ
มื้อแดดดี มื้อบ่มีแดด มื้อฝน มื้อฟ้า กินบ่ซ้ำกัน เพราะฉะนั้น
ครับ
การให้อาหารเฮา เฮากำหนดกฎเกณฑ์บ่ตายตัวบ่ได้
ครับ
ตายตัวบ่ได้
ตายตัวบ่ได้ เฮาต้องคอยสังเกตเอานำ
ใช้การสังเกตสังกาของคนเลี้ยงเป็นหลักเลยครับ
โอ้
แม่น บาดนี้เพราะฉะนั้นการให้อาหารเปลี่ยนคนดู๋บ่ได้เด้บัดนี้
ครับ
แม่นบ่
โอ้ ต้องให้เป็นผู้ใดเคย
มันก็เลยเป็นสาเหตุเป็นหยังผมคือต้องใส่แต่เมียมาให้
ครับ
<laughs> เป็นสาเหตุเป็นหยังต้องใส่แต่เมียมาให้นะครับ <laughs> แล้วคนว่าผมบ่ซอยเมียบ่แม่น
เคล็ดลับบ่
ให้เมียสังเกตปลาซื่อๆ
โอ้ <laughs> อ้ายลาวมีเคล็ดลับดีนะครับพี่น้อง
ครับผม
เออ
เออ ให้เมียสังเกตปลา เขาให้ทุกมื้อเขาสิจื่อได้
บัดนี้เฮาเลี้ยงประมาณ 6 เดือน มันสิได้ใส่ประมาณจักโตโลครับอ้าย
ปลา 6 เดือนนี่ อย่างน้อยๆ จะต้องเป็นปลา 5 6 7 เอ้ย 5 6 7 ครับ
5 6 7
หมายถึง 5 ขีด 6 ขีด 7 ขีด 8 ขีด
โอ้ ประมาณนั้นนะครับ
แล้วก็ 8 9 ก็มี ครับ มีส่วนบางๆ อยู่ครับ
ครับ
มีกำลังสิเริ่มขึ้นไป 8 9 10 นะครับ
ครับ บัดนี้ไซส์ใหญ่ๆ จังซี้มัน เฮาสามารถที่จะเลี้ยงไป 7 เดือน 8 เดือนจังซี้ได้บ่ อยากได้ใหญ่ไปเรื่อยจังซี้นะครับ
ได้คือกันครับ ได้คือกัน
อ๋อ
ได้คือกัน ราคาดีพร้อมครับ
โอ้
ราคาดีพร้อม แล้วก็ จริงๆ ผมอยากเฮ็ดแบบนั้น แต่ว่าด้วยความที่ว่าเฮาร้อนเงิน เฮาเลยฟ้าวขาย <laughs> แต่ว่าคันเฮาใจเย็นได้นะครับ
โอ้
ปลาไซส์ใหญ่ได้ราคาดีกว่าปลาไซส์น้อย โอ้ ปลาช่อนนะครับ ไซส์ใหญ่ได้ราคาดีกว่า บ่คือปลาดุก
ครับ
ปลาดุกใหญ่ขายบ่ได้
โอ้ ยิ่งใหญ่ยิ่งดี
แม่น ปลาช่อนยิ่งใหญ่ยิ่งดีครับผม
ครับ
แต่ว่าระยะดีคืออยากให้เกิน 8 ถึง 9 เดือน เพราะว่าระยะเนื้ออร่อยเขาจะอยู่ช่วงนั้น
โอ้ คันเลยนั่นมันก็จะเป็นเนื้อ
เลยนั่นก็สิเป็นเนื้อ เป็นปลาปี สำหรับเป็นเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วครับ เป็นปลาเก่า
เนื้อจะบ่แซ่บ
เนื้อบ่หวานแหละ เนื้อบ่หวานแล้ว
เบิดความหวานเนาะ
แม่นครับผม
กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่ก็ประมาณ
ครับผม
6 เดือน 7 เดือน
ครับผม
ครับ ใหญ่เกินนี้นะครับพี่น้อง มาที่นี่อ้ายนี่ เฮาก็จับไปรอบหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม จับไปหนึ่งรอบแล้วครับ
ครับ
รับไปหนึ่งรอบ อาหารตามระยะ อัตราแลกเนื้อที่ 13 นี่ จับไปขึ้นรถไปประมาณ 900 กว่าโลแล้วครับ แล้วก็เหลืออยู่ในถังนี่เก็บไว้เป็นปลาโคน
ครับ
ปลาที่เขาเก็บขึ้นมาจากโคนนี่ประมาณ 200 เกือบ 300 โลครับ
อธิบายพี่น้องเฮาฟังนะครับ คืออัตราการแลกเนื้อมันหมายถึงหยังครับ
อัตราแลกเนื้อหมายถึงจำนวนปลา
ครับ
กับอาหาร
ครับ
กับระยะเวลาการให้อาหารครับผม
ครับ
คือมันสิคิดออกมาเป็นอัตราแลกเนื้อ คิดออกมาเป็นกิโลของปลาได้เลยนะครับ ว่าปลาบ่อนี่เฮาเลี้ยง สมมุติว่าปลาของผมนี่ลงไว้ 3,000 ตัว อัตราแลกเนื้อ 1 ถึง 5 เดือนเนี่ย อัตราแลกเนื้อที่ 13
ครับ
ก็หมายความว่าเอาอาหารทั้งเบิดเขากินเนี่ยครับ 73 กระสอบ
ครับ
มาคูณด้วยจำนวนปลา ครับผม แล้วก็มาคูณด้วยอัตราแลกเนื้อคือ 13 เขาสิออกมาเป็นน้ำหนักของปลา
ครับ
โอ้ โดยรวมครับผม
คือหลักคณิตวิทย์เข้ามา
แม่นครับ เป็นหลักคณิตของเขา ผมก็บ่ฮู้เรื่อง ฟังจากเพิ่น
<laughs>
แต่ว่าถ้าเลยจาก 6 เดือน 7 เดือนไปถึง 8 เดือน เป็นอัตราแลกเนื้อที่สูงขึ้นคือ 15 หมายความว่าคันเฮาเพียรไปอีกจักเดือน 2 เดือน
ครับ
เนื้อจะเพิ่มขึ้นมาอีกถึง 20-30 เปอร์เซ็นต์
ครับ วันนี้คืออ้ายเลี้ยงนี่ อ้ายจะเลี้ยงเป็นชุดหรือว่าเฮามาลงเทื่อเดียวพร้อมกันเลย
ตอนนี้ที่ผมเฮ็ดคือผมอยากให้มีรายได้เป็นเดือนหมุนทุกเดือนทุกเดือน จะได้น้อยแน่ แต่ว่าเฮาอยากหมุนทุกเดือน
ครับ
ก็เลยลงไปเดือนละบ่อละเดือน บ่อละเดือนสลับกันมีสี่บ่อ
บ่อละเดือน
แม่นครับผม พอสี่บ่อปุ๊บ พอลงครบสี่บ่อปุ๊บ เดือนที่ 5 ของผมจะได้จับบ่อแรก
อ๋อ
เดือนที่ 6 บ่อที่สองสิได้จับ
ครับ
เดือนที่ 7 บ่อที่สามสิได้จับ ก็สิเอาบ่อหนึ่งมาลงใหม่
โอ้
วนๆ เป็นลูปเป็นลูปวนไป
ให้มันเวียนกัน
แม่นครับผม
มันมีรายได้เบิดทั้งปี
แม่นครับผม
โอ้ ครับ วันนี้แต่ละรอบที่เพิ่นมาส่ง สมมุติว่าอ้ายลงเป็นบ่อเนาะครับเนาะ
ครับผม
เฮาสั่งลูกปลาเบิดประมาณจักตัวครับ
ลูกปลาผมนี่สิเฉลี่ยอยู่ 3,000 ถึง 3,200 โตครับผม
โอ้ ประมาณ 3,000 นี่เพิ่นก็มาส่งอยู่
เพิ่นเฉลี่ยมาให้มาส่งครับ มาส่ง เพราะว่าเฮาก็มันคิดเป็นจำนวนขึ้นเป็นตันได้นะครับ ปลานี่ขึ้นเป็นตันได้แล้ว ขึ้นเป็นเที่ยวรถได้แล้วนะ
คือระยะโตประมาณส่ำนี้ก็คือได้เป็นตันอยู่แล้ว
แม่นครับได้เป็นตัน
ครับ
ได้เป็นตันเลยล่ะ ระยะ 3,000 โตนี่
วันนี้ หัวอาหารสมมุติจังซี่ เฮาอยากเอาหัวอาหารทางนอกเข้ามาเติมเต็มได้บ่
จะถามว่าเอาอาหารทางนอกมาให้กินได้บ่ ก็กินได้ครับ แต่ว่าโปรตีนเฮาไปเน้นเรื่องของโปรตีน เพราะว่าอาหารหมู่นี้เขาสิใช้โปรตีนสูง
ครับ
เพราะเป็นปลานักล่าต้องใช้โปรตีน 40 ครับ
โปรตีนสูง โอ้
แม่นครับผม
40 ปาด
แต่ว่าตอนนี้อาหารในประเทศเฮาแพงแฮงครับ สำหรับปลาโปรตีนสูงนี่
ครับ
อาหารแพงที่สุด
มันกระสอบละจักบาทครับอ้าย หัวอาหารปลาช่อนเฮานี่
785 ไซส์เล็ก ไซส์กลาง 775 แล้วก็ไซส์ใหญ่
มันจะเป็น
765
หัวอาหารของเพิ่นเลยบ่ โดยเฉพาะ
เป็นปลานักล่าโดยเฉพาะครับผม โอ้ ปลากินเนื้อโดยเฉพาะเลยครับผม
ครับ เป็นหัวอาหารสำหรับเพิ่นโดยเฉพาะ
แม่นแม่นแม่น
ครับ อันนี้อ้ายจับบ่อแรกไปแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับผม มื้อนี้จะจับบ่อสอง
มื้อนี้จะจับบ่อสอง บ่อแรกได้จักโลครับ
ขึ้นรถไป 900 ครับผม
900
แล้วก็เหลือปลาตมปลาโคนนั่นประมาณ 200 300 นี่แหละครับ
โอ้ แสดงว่าได้ตันกว่าอยู่
ก็ประมาณครับ ประมาณ ครับ แต่ว่ารอบนี้ก็เลยว่าสิจับใส่กระชังไว้ให้ลาว แล้วก็เฮาสิเอาปลาโคนขึ้นมานำให้
ครับ
ส่งไปนำเลยซี้นะครับ
โอ้ เฮาสิเอา
เฮาบ่ต้องเอามานั่งขายเองที่เหลือนะ
เออ <laughs> มันเหลือหลายเนาะครับ รอบ
แม่นครับ
ก่อนๆ นั่น
เหลือหลาย
2 ถึง 300
แจกหมู่แจกพวกกินยังบ่เบิดอยู่
<laughs> บัดนี้รสชาติมันเป็นไงครับอ้าย ปลาเลี้ยงกับปลานา
รสชาตินี่เดี๋ยวต้องให้ซิมแล้วนะครับ
ต้องซิม
เดี๋ยวผมจะให้ซิมแล้ว
ครับ มื้อนี้สิได้ซิม
เดี๋ยวสิเผาให้ซิมแล้วมื้อนี้
บ่าวเชษฐ์สิได้ซิมแท้แล้วมื้อนี้ครับ
เออ
รสชาติของปลาเลี้ยงกับปลานามันจะต่างกันบ่ครับพี่น้อง
มื้อนี้พ่อใหญ่สันเพิ่นว่ามันคาวครับ คาวเดียวเบิดเพิ่นว่า <laughs> คาวเพิ่นว่าคาวเดียวเบิดว่าซั่น
โอ้ บ่อนี่จักเดือนครับอ้ายที่เฮากำลังสิเอาขึ้นอยู่นี่
ตัวนี้ 5 เดือนครับ
5 เดือน
แม่นครับผม บ่อนี่ 5 เดือน บ่อนี่ 6 บ่อนี่ 5
6
แต่ว่าเฮาสิจับพร้อมกัน ตามจริงต้องเว้นอีกเดือนหนึ่งตัวนี้ แต่ว่าระยะไซส์ปลามันได้แล้ว
โอ้
แม่นครับ ไซส์ปลามันได้แล้ว ไซส์ปลามันได้ แล้วขึ้นเลย
ครับ ก็สามารถเอาขึ้นได้
แม่นครับ พอดีตลาดเพิ่นต้องการนำออเดอร์ มีออเดอร์มาพอดี
โอ้ ออเดอร์ คือออเดอร์เพิ่นเข้า เพิ่นก็จะบอกให้เฮามาจับจั่งซี้บ่ครับ
แม่นครับ เพิ่นออเดอร์เพิ่นเข้า เพิ่นก็สิถามเฮาว่าจับบ่ ปลาไซส์นี้ เจ้ามีปลาไซส์นี้สิจับบ่ จั่งซี้นะครับ
ถ้าเฮาบ่อยากจับก็ได้
บ่อยากจับก็ได้ครับ เว้นไปอีกก็ได้ จั่งให้เขามาเอารอบใหญ่ก็ได้ ก็ได้คือกันครับ
ให้ไซส์ใหญ่กว่านี้เฮาก็เลี้ยงต่ออีก
แม่นครับ
ครับ
แต่ว่าถ้ามีออเดอร์มาเฮาก็จับ มันก็ลดต้นทุนของอาหารเฮาไปอีกจั่งซี้นะครับ
หัวอาหารเฮาก็บ่ได้เกลือไปอีก
แม่น แล้วก็ตลาดก็มีรองรับได้เลย
ครับ โอ้
ดีกว่าเฮาไปนั่งขายตลาด
ใครก็ว่าเฮาไปนั่งขายเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
วันนี้เพิ่นประกันเฮาราคาไว้จักบาทครับ
ตอนนี้ราคามันขึ้นลงนำตลาด แต่ช่วงมื้อหนึ่งหั่นประกันกันไว้ 70 ครับ
70
กิโลละ 70 บาท ราคาขึ้นลงตามท้องตลาด ตามไซส์ คันไซส์ใหญ่ขึ้นก็เป็น 80 ครับ
ครับ
ครับผม แต่ว่าไซส์รองลงมาก็ 60 65 จั่งซี้นะครับผม
คือเฮาจับไว้เพิ่น เฮาบ่ได้ไปรอขาย
ก็ราคามันขึ้นอยู่กับไซส์ปลาเฮาครับผม อยู่กับไซส์ปลา อยู่กับขนาดโตปลา ผมถึงบอกว่าเป็นหยังปลาต้องน้ำเลิก
ครับ
ของผมเนี่ยปลามันโตสั้น น้ำหนักได้ 5 ขีด แต่ตัวสั้น
เอ้า
ก็เลยมาหาปัญหาว่ามันเกิดจากอิหยัง ปลาถึงตัวสั้นถึงบ่ได้ไซส์ เพราะว่าน้ำไม่ลึกพอ
โอ้
ครับผม
แม่นบ่ครับ มันเกี่ยวกันบ่ครับอ้าย
ผมก็คิดว่ามันบ่น่าสิเกี่ยว
โอ้
แต่ว่าก็มาเบิ่งอีหลี ก็มาเบิ่งใส่กันแล้ว แม่นอีหลีครับ
ครับ
จากกับบ่ออื่นที่เขาจับขึ้นมา บ่ออื่นที่เขาจับขึ้นมาเลี้ยงส่ำกัน ระยะส่ำกันกับผมเลี้ยง
คล้ายๆว่าเพิ่น
น้ำหนักเท่ากัน
เพิ่นบ่ได้ว่ายน้ำไกลบ่ เพิ่นบ่ได้ออกกำลังกายดู มันเลยสั้น
ผมก็บ่ฮู้ว่าเขาเป็นจั่งใด มักดำน้ำลึกบ่ คือจั่งใด
ครับ <laughs> แต่ว่าแนะนำให้เป็นบ่อลึกดีกว่าบ่อตื้นว่าเนาะ
ดีกว่าครับดีกว่าครับผม
ถ้าจะเลี้ยง ครับ
ดีกว่าครับผม แล้วก็การบริหารจัดการน้ำจะดีกว่า เพราะว่าน้ำเขาจะบ่ค่อยเสียบ่อย
บัดนี้น้ำเฮาได้เปลี่ยนตลอดบ่บัด
น้ำผมจะเปลี่ยนก็ตามรอบมันนะครับ ตามสภาพน้ำ
ตามสภาพน้ำ
ครับผม ตามสภาพน้ำ
ประมาณจักเดือนครับอ้าย
อันนี้แพลงก์ตอนขึ้นหลายๆ ลักษณะน้ำเริ่มจะมีกลิ่นจังซี้ครับ เฮาก็ต้องเปลี่ยนถ่ายออก
ครับ
ครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮาให้อาหารบ่เศษบ่เหลือ บ่ทิ้งหลายนะ
ครับ
ครับ ปลากินหมดทุกรอบ แล้วก็มีผักชายน้ำคือผักบุ้งแก้วเนี่ย หลายๆแน่นี่ก็น้ำก็สิบ่ค่อยเสีย
ครับ โอ้
ครับผม
มีผักบุ้ง มีผักอันนี้เข้ามาซอยมันก็
อย่างบ่อแรกนี่ พอผักบุ้งใหญ่ พอ ครับ มา 2 เดือนล่าสุด ผักบุ้งใหญ่นี่แทบจะบ่ได้เปลี่ยนน้ำเลย 2 เดือนหลัง
โอ้ แสดงว่าผู้สิเลี้ยงนี่ก็ต้องหาเตรียมบ่อ เตรียมผักบุ้งมาลงไว้ก็ยิ่งดี
เตรียมเลยครับ ดีที่สุดเลย
ครับ
ดีที่สุดเลย
ครับ
ผักบุ้งชายน้ำไปเลย
ผักบุ้งเอาลงไว้เลย ก่อนสิลงปลา
แม่นครับ
บัดนี้น้ำเฮาก็น้ำบาดาลนี่ด้วยเนาะ เติม
ใช้น้ำบาดาลครับ ผมใช้น้ำบาดาลจริงๆ
ครับ
น้ำหยังก็ได้ แต่ว่าเขาว่าคันน้ำทางอื่นเขาย้านลูกปลาเข้ามา ย้านไข่ปลาอื่น ลูกปลาอื่นแซมเข้ามา
ครับ
หลุดเข้ามา มันก็สิมารบกวนปลาที่เฮาเลี้ยงอยู่ มาแย่งอาหารปลาเฮา
ครับ
หรือว่าน้ำก็อาจสิติดเชื้อติดหยังเข้ามา
โอ้
เพราะฉะนั้นน้ำบาดาลก็ดูเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ
เลยเป็นน้ำบาดาล
แม่นครับผม ถ้าน้ำฟ้าน้ำฝนก็นานเต็มนานมาก
ครับน้ำสิเต็มเนาะครับเนาะ บัดนี้น้ำเสียเนี่ยเฮาก็ไปสูบไปหดผักหดหยังได้เนาะ
นี่ครับ ตัวอย่างเลยนะครับ หดหญ้าไฮ่นานี่งามงาม
ป๊าด
เขียวชุ่มๆ
นี่บ่ครับ
เลยครับหญ้า
นี่บ่น้ำขี้ปลา
แม่นๆๆ ครับผม
สูบใส่ข้าวหรือสูบใส่หญ้านี่
<laughs> งาม
งามไปนำกันเนาะ
หญ้างามกว่าข้าว
ป๊าด แบบขี้หมูอ้ายเด้เนี่ยครับเนาะ
เรื่องน้ำดีเลยนะครับ น้ำดีแฮงเลยนะครับ
เขียวแหละปื้อๆ บ่ต้องใส่ปุ๋ยแล้วเนาะครับเนาะ
จังว่าปีสิมาตัวนี้ว่าสิปลูกอิหยัง จังว่าสิได้สูบน้ำตัวนี้ไปใส่หยังวะ
สูบบักโม่ บักโม่
ก็คิดอยู่
<laughs>
แต่ว่าบักโม่คือเมื่อยหญ้า เมื่อยหญ้าเนี่ย
ครับ สรุปบทสุดท้ายให้พี่น้องเฮาฟังได้ ปัญหาที่อ้ายพบตั้งแต่เลี้ยงมามันมีหยังแหน่ ให้พี่น้องเฮาได้เตรียมตัว สมมุติว่าพี่น้องเฮาอยากจะเลี้ยงเป็นจริงเป็นล่ำเป็นสันคืออ้ายนะครับ
6 เดือนนะครับ ที่ผมเลี้ยงมานี่ สรุปปัญหาเบื้องต้นของผม
ครับ
ที่ผมเจอ อันบ่ออื่นผมบ่ฮู้ ขาดทุนกำไรเบื้องต้น หนึ่ง ลูกปลา
ครับ
ลูกปลามาครบไหม อันดับแรก ลูกปลาอ่อนแอไหม แข็งแรงไหม
ครับ
อันดับที่สอง ไซส์ของลูกปลา
ครับ
คันลูกปลาไซส์น้อยหลาย เฮาก็มาอนุบาล อัตราการรอด
ครับ
ก็ต่ำลงนะครับ คันเป็นลูกปลาไซส์ใหญ่ อัตราการรอดก็สูงขึ้นนะครับผม
ครับ
แล้วก็การเตรียมบ่อ หว่านปูนขาว ตากแดดดินให้ได้ ครับผม ม่วนว่าหว่านมื้อสองมื้อก็สิเอาเลย พื้นบ่อบ่แห้ง
แต่ว่ามันมีน้ำ
เชื้อบ่ตายก็เอาเลย
มีน้ำสิปล่อยลงเลยบ่ได้บ่
เคลียร์ลูกปลาบ่อเก่า ต้องเคลียร์ลูกปลาเก่าออกให้เบิด
ครับ
ครับผม การเคลียร์บ่อ การคลีนนิ่งบ่อคือสำคัญที่สุดคือกัน สำหรับการสิรอดของปลา
ครับ
ครับ เตรียม ที่ผมเจอมา
เตรียมบ่อให้ได้
แม่น
รวมถึงผ้าแยงที่อ้อมนี่เนาะ
แม่นครับ
เอาให้สูงกว่านี้
ตามบ่อเอาให้สูง เอาเอาอย่าให้มันออกได้
นะครับ ครับ
อย่าไปคิดว่าส่ำนี้มันสิบ่ออก อย่าแท้ๆ
ครับ วันนี้ถามแหน่อ้าย มันเหลียวเห็นกำไรแหน่จักหน่อยแล้วบ่ครับ คือ
กำไรทุน
ครับ
ตอนนี้ของผมนี่ ผมถามว่าเหลียวเห็นกำไรบ่ ผมยังบ่เห็น เพราะผมลงทุนไป คิดเป็น 100% นะครับ จากเงินลงทุน
ครับ
ตอนนี้ผมจับไปหนึ่งบ่อ
ครับ
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 40% ของเงินลงทุน
ครับ
ถ้าผมลงทุนด้วยเงิน 100,000 ตอนนี้ผมจับได้ 40,000
ครับ
สิเรียงซั่นนะครับแต่ว่าผมยังเหลือของอีกสามบ่อ
ครับ โอ้ ยังเหลือของอีกประมาณ 60%
ผมก็บ่ทันฮู้ว่าสิขาดทุนแล้ว มื้ออื่นมันอาจสิตายเบิดบ่อ ผมก็บ่ทันฮู้ ก็เลยบอกบ่ถูกว่าสิมีกำทุนกำไรจั่งใด
อ๋อ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งอีกนะครับ พี่น้อง
แต่ว่า ณ ตอนนี้ผมมี 40% ในมือแล้วหมายความว่าทุนผมขึ้นมา
ครับ
40 แล้ว
จับไปจักบ่อครับที่ 40% ครับ
บ่อเดียวครับ บ่อเดียว
บ่อเดียว
บ่อเดียวครับ
ยังเหลืออีกสาม
เหลืออีกสามบ่อ
โอ้ ยัง
เดี๋ยวมื้อนี้จับอีกบ่อหนึ่ง
ครับ มื้อนี้จับอีกบ่อหนึ่งมื้อนี้ก็
ครับ คันมื้อนี้ได้ 60% ก็จบ
<laughs>
แต่ว่าบ่น่าจะถึงนะครับ น่าจะ
ครับ
ตัวนี้น่าจะได้จัก 30-40% ก็ดีใจแล้ว
ครับ
ครับผม
คลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่กำลังรับชมเนาะครับเนาะ บ่น้อยก็หลายเกี่ยวกับเรื่องราวการเลี้ยงปลาช่อนนะครับพี่น้องเนาะ
ครับผม
คลิปนี้ผมบ่าวเชษฐ์ครับ คุณพี่
เดี๋ยวเจอปัญหาหยังอีก เดี๋ยวมาเล่าสู่ฟังอีกครับ ช่องบ่าวเชษฐ์นี่แหละครับผม
อัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับ ผมบ่าวเชษฐ์ครับ คุณพี่ยักษ์เนาะครับเนาะ
ครับผม
ขอลานะครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ